หวัดดีจ้า นี่ไอ้ยายพามาชมสวนไอ้สตอมาดามบนเด้อจ้า ดูจ้า อันนี้เป็น อันที่ปลูกแล้วจ้าหญ้าท่วม ปีหน้าค่อยตัดหญ้าแล้วก็เกิดใหม่จ้า นี่จ้า สวนสตอมาดามบนจ้า แล้วบัดนี้เพิ่นก็กำลังขุดคูใหม่ คูใหม่ปลูกเพิ่มเติมอีกจ้าดูบรรยากาศเพิ่น จ้าบรรยากาศสวนเพิ่นจ้ายายพามาเบิ่งบรรยากาศชมสวนสตอเด้อจ้า อันนี้สวนกำลังเฮ็ดใหม่จ้านี่กำลังเฮ็ดใหม่ กำลังปลูกใหม่เพิ่มจ้า มีคนมาซอยสามคน อันนี้คืออันเก่าจ้านี่อันเก่าคูเก่า เริ่มปลูกมื้ออื่นจ้ะคูแล้วก็เริ่มปลูก ไปถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งจ้าเริ่มปลูกมื้ออื่นแหละจ้ะคูแล้วคูแล้วมื้อนี้ มื้ออื่นเริ่มปลูกจ้ะ มื้ออื่นเริ่มปลูก คูแล้วมื้อนี้มื้ออื่นเริ่มปลูกจ้ะ แล้วบรรยากาศสวนไอ้กำลังเริ่มปลูกใหม่ได้จ้ะคูขุดอยู่ มื้อนี้ก็แล้วเฮ็ดคูแล้วมื้ออื่นก็ปลูกจ้ะ ดูจ้ะคูสูง เพิ่นเฮ็ดดีกว่าเก่า อันใหม่นี่ 6 7 8 9 10 11 12 13 13คูจ้ะนี่จ้ะ นี่คูใหม่เฮ็ดปลูกใหม่จ้ะนี่ จ้ะปลูกใหม่จ้ะ เริ่มปลูกมื้ออื่น
ที่ว่าน้ำ
คูแล้วมื้อนี้เริ่มปลูกมื้ออื่น
มันเป็นเม็ดอยู่เห็นบ่ป้า
คุ้มพยางแล้วก็ปลูกจ้ะ
หน่วยเวลาสตรอเบอรี่มันจะเป็นหน่วย จุ่มกับน้ำแม่นบ่ แต่ว่าถ้าเป็นไอ้อีกตะไคร่เนี่ยมันสิ นั่น มันเป็นอย่างนั้นมาฮอดเถอะเงือดหลายส่งแต่วันจันทร์พุ่น
มันบ่แม่นหน้ามาฮอดหรอกครับ
ติดไฟแดง
กับมันหลงส่ง
รถติดไฟแดงรถส่งของติดไฟแดง สมมติ
มันสิติด
ติดหลายวันจัง
ตก ไปรษณีย์ โอ้บริษัทของส่งมาแต่วันจันทร์
<laughs> รถติดไฟแดงของยังมาไม่ถึง
เช็กบ่ขึ้นแม่นบ่ป้าบุญ
เช็คบ่ได้เพราะมันเยี่ยมมา
คันเช็กบ่ขึ้นแสดงว่าบริษัทบ่ได้จัดส่งมา
นั่น
ตี มันตีรหัสมาให้เราแต่มันยังบ่ได้ส่งเข้าระบบ
ยังว่าจัดของอยากให้ฮู้ว่าส่งซื่อๆสิบ่
จัด จัดของแล้วอิหยังแล้วแต่เขาบ่ได้แล่นส่งเข้าไปรษณีย์
เออ มันย้านขาดลูกค้าเขาย้านขาดลูกค้าเขาเลย เฮ็ดไปตามบอก สมมติ
ต้องโทษน้องแอมมันแหละ
บ่ดอกครับ
ไม่รีบสั่ง
มันเป็นนำระบบบริษัทของเขา
ไม่รีบสั่งตั้งแต่เริ่มแรก บอกแล้วว่ามันไม่พออยู่ดี
คันคู่แล้วมื้อนี้มื้ออื่นเริ่มปลูกมันก็บ่นั่นแล้วเนาะขอแต่มันคู่แล้ว ขอแต่ไอ้ผ้ายางเด้ สักคู่บ่แล้วมันก็บ่มีผ้ายางค่ะมีผ้ายางมันก็แล้ว
พอแล้วก็ปลูกได้เนี่ย ตุ้มมันแล้วนี่ก็ปลูก
พวกนี้ก็ปลูกก่อน
เออ อือๆ บ่ได้ที่เหลือก็ปลูกได้เห็นคุ้มได้อีกจักคู่ล่ะสองสามคู่อยู่แม่นติ ที่บ่นว่า
บ่อยากเอาผ้าใบนำกู
ฮะ
มันเป็นผ้าใบอีกแบบหนึ่งที่บ้านมาฮอดน่ะ
บ่นี่เด้อันที่เหลือเฮ็ดหยังซั้นนี่
ที่เอาก็เอาเหลือไว้ถ้าจำเป็นถึงใส่ไง เพราะว่า
อ๋อ
ผ้าใบนั้นมันเป็นตะข่ายน่ะ
อืมๆ
มันดีกว่ากัน
เออๆมันสิโป่ง
โป่ง บ่น้ำเถอะมันสิบ่ขังน้ำสิ
อืมเว้าเรื่องอั่นห่อคูจับโอ้ไอ้คุ้มคูปลูกใหม่นี่ต้องเพิ่นเปลี่ยนสูตรใหม่ ลองสูตรนี้เบิ่งว่าซั้นเพิ่นว่า สูตรไอ้ที่คุ้มโป่งๆมันสิคือด่างเขียวบ้านเรานี่บ่หือ
เอาไลฟ์สดอยู่แล้วล่ะ
อืม มันสิคล้ายๆผ้ากระสอบนะ
คือผ้าไอ้นั่นเนาะ
คือเป็นกระสอบ
คือผ้าถุงปุ๋ย
แม่น
อืมอือๆๆๆๆ
ก็สิให้แนมภาพออกง่ายง่ายคือสิคือถุงปุ๋ยคือถุงปุ๋ย
อืม พาสำรวจคูเด้อจ้ะ คูสตรอเบอรี่ ใหม่เอี่ยม พาสำรวจจ้านี่การวิธีเฮ็ดเพิ่นเพิ่นศึกษาเพิ่นรู้วิธีเฮ็ดหมด มันก็ค่อยเฮ็ด ดัดแปลงไปนำเรื่อยๆจ้ะ ต้องคลุมผ้ายางก่อนคูแล้วแล้วก็คลุมผ้ายาง นี่จ้ะ มันก็ขยันขยัน ซูมให้เบิ่งใกล้ๆจ้ะ นั่นเจ้าของสวนเพิ่นเสื้อสีชมพูนั่นจ้ะ คูแล้วมื้อนี้ อื่นก็เริ่มปลูกจ้ะ อุ๊ยเดี๋ยวยายสิพาย่างไปเบิ่งไอ้เบี้ยสตอ อากาศดีดีลมวีวี
ดีดีจืนจืนจืดจืด
<laughs> ห้อยยังตายแล้วนี่กระต่ายบ่
อยู่ไหน
นี่ดิ มีแต่ซากนี่ เดี๋ยวอย่าพายางเบิ่งเบี้ยจ้ะ เบี้ยเริ่มปลูก เบี้ยสิปลูก เบี้ยจะปลูกใหม่ นี่คือเบี้ยสตอเด้อจ้ะนี่จ้ะ จักเท่าใดก็บนพันเท่าใดก็ 1,500 ต้น 1,500 ต้นนะจ้ะนี่มิสนี่ นี่ 1,500 ต้นจ้ะ เบี้ยน้อยมันนี่จ้ะ 1,500 ต้น นี่จ้ะ 1,500 ต้น นี่จ้ะ เบี้ยน้อยจ้ะ จ้ะ นี่ นี่จ้ะ เบิ่งดู ต้นน้อยๆ นี่เนี่ย ต้นซ้ำนี่จ้ะ นี่ ต้นซ้ำนี่ ย่าเอ้ยเบิ่งนี่ ต้นซ้ำนี่เอง ต้นบ่ได้ใหญ่เด้
เบี้ยเนาะ บ่เป็นต้นเนาะ
โอ้ เบี้ย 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 เบี้ย
กันเอิ้นเบี้ยเด้อ ถ้ามันใหญ่
เบี้ย เบี้ยสตรอเบอรี่ เบี้ยสตรอเบอรี่
ปลูกปีหนึ่ง ปีหน้า ถ้าปลูกเดือนนี้ ปีหน้าเป็นลูก
ปี จะได้เก็บซ้ำขวบปีที่แล้วที่ก้อนนั่นบ่ ซ้ำเขาเก็บนั่นบ่
จ้ะ
ขวบเก่า ปลูกปี
ถ้าปลูกเดือนนี้
เดือนสิงหา
ถ้าปลูกเดือน
กลางเดือนสิงหา
เนี่ย ปีหน้าได้เก็บลูก แต่ถ้าปลูก สมมุติว่าปลูกเดือนเมษา เอ้ย มิถุนา ปลูกเดือนมิถุนายังไม่ได้เก็บลูก ถ้ามิถุนา มันเก็บลูกไม่ได้ปีต่อปี ปลูกปีนี้เก็บลูกปีหน้า เพราะมันเบี้ย มันไม่ใช่แบบว่า มันใช้เบี้ยไง เบี้ยมันอาจจะช้าหน่อย
เบี้ยหนึ่งถูกจักยูโรนี่ เบี้ยละยูโรบ่ ซื้อ
เบี้ย ถ้าเป็นเบี้ยนี่จะแพง
1,500 700 ยูโรบ่
จ้ะ ประมาณนั้น
1,500 เบี้ยต้นเบี้ยน้อยนี่จ้ะ 1,500 700 ยูโร นี่จ้ะ ต้นซ้ำนี่หนึ่งได้นี่ นี่ 1,500 1,500 เบี้ย 700 ยูโร
1,500 บ่แม่น 1,500 เบี้ย
1,500 เบี้ย 1,500 ต้นจ้ะ
1,500 เบี้ย
1,500 เบี้ย โอ้ย ภาษาไทยวันละคำ 1,500 เบี้ยต้น <laughs> 700 700 นี่ก็แสดงว่าครึ่งต่อครึ่ง ต้นละ 50 ตังค์ 50 เซน ถืก 50 เซน 50 เซนยูโรไหมจ้ะ ไอ้เบี้ยหนึ่งเพราะว่าเขาก็หารมาคูณลงเนาะเพราะว่า 1,500 700 เจ็ดมันก็เจ็ดคันเครื่องก็750เอาว่าเธอ50 เส้นปานใดเออถูกลดลงมาหน่อยนึงอะมีส่วนลดให้จ้า ตั้งเนื่องในงานยังมีส่วนลด <laughs> นี่จ้านี่ เบี้ยเพิ่นเอาไว้ข้างหัวนี่จ้านี่เบี้ยสั่งมา1,500นี่จ้า ขยันจริงๆ มื้อนี้พาชมสวนอันใหม่เด้อจ้า สิได้ปลูก เริ่มปลูกมื้ออื่น คู่ซ้ำเพียงเอวพุ่นเด้น่ะ พุ่นทิศเห็นตะก้น
เอวไผล่ะ
ฮะ
เอวไผ
เอวทิศเด้อเห็นตะก้น คู่สูงเติบได้ปีนี่เพิ่นเฮ็ดคู่ใหม่ปลูกใหม่นี่จ้ะคู่สูงสิสะดวกเก็บ สบายเลยล่ะ จ้าพาชมสวนสตรอเบอรี่มาดามบด นี่จ้า
เด่นมัน ป้าว่ามื้อนี้แต่งบ่ทันได้ติ
ได้ครับ
ลองน่ะ
แต่งได้ครับป้าบุญ
แต่งลองนี่คุ้มซะไปยัง
คุ้มซอยกัน เขาก็ค่อยดึงซอย
เป็นจังไดอัน ผ่ามา
จ้า ไปพ้อกันคลิปหน้าได้อจ้ะเด้อดึงผ้ายางคุ้มคู่ต่อไป อื่นจะได้เริ่มปลูกจ้า เบี้ยก็ให้เห็นแล้ว คู่ใหม่ก็ให้เห็นแล้ว
เอาเหรอ
แม่น
เอาป้าคิดว่ามันสิคือ
มันหักออกตัวนี้
เอาออก
เอาออกเลย
ออก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด คุ้มอย่างนี้คุ้มอย่างเดียว
คุ้มลองเดียว